ต่อไปจะพาทำไข่หวาน ไข่หวาน
ฉบับไม่ได้ไม่ได้สอนใช่ไหมครับ
ฉบับไม่ได้สอนค่ะมันเป็นสำเร็จเป็นชิ้นๆสไลด์แบบนี้ลูกค้าก็เอามาวาง
อ๋อเหรอ เขาทำมาเสร็จแล้วอ๋อเหรอแล้วกุ้งเหรอฮะ
ไม่ต้องทำอะไรกุ้งก็เหมือนกัน
กุ้งก็ อ๋อโอเค
พวกนั้นมันเป็นหน้าสำเร็จรูป
อืม เดี๋ยวคุณอ้อมบอกร้านที่สั่งด้วยใช่ไหมฮะ
ต่อไป บอกค่ะ
อ๋อ
เอาไลน์ให้ ต่อไปให้ตีไข่หวานแล้วก็ปรุงตามสูตรของลูกค้า ค่ะ
อ๋อไข่ไก่หกฟอง น้ำตาลทรายแปดช้อนชา ใส่เลยได้ไหม
ค่ะ โอ้คนเนาะใส่ด้วย
อย่าเปิดนิดเดียวนะครับ
อ่ะลายฟองก็พอ
พอช้อนนะครับ สีผสมอาหารสองถึงสามหยด แป้งข้าวโพดสองช้อนชา เอาน้ำเปล่าตัวนี้นะครับ
อ่าเดี๋ยวนะ
น้ำเปล่าสี่ช้อนแล้วก็สีปรุงหนึ่งหยด
น้ำเปล่าต้องผสมน้ำก่อน
เอาตั้งสมแล้วครับ
ใช่ค่ะต้องผสมน้ำก่อน
โอ้โอ้ ขอโทษครับ
ใส่น้ำสี่ช้อนแล้วก็คนให้ละลาย ให้ละลายแล้วก็โยนมาไหม
เออถึงว่า
สีผสมอาหารใช้เป็นสีเหลืองไข่นะคะ
นะ
สองถึงสามหยดก็ เทใส่ฝาก่อน แล้วเราค่อยนับหนึ่งสองสาม ให้มันมีสีที่สวยงามขึ้นใช้เป็นผงก็ได้แต่เป็นสีเหลืองไข่
โอเค มันไม่มีหลอดหยดขายใช่ไหม
น่าจะมีอยู่ค่ะ ใส่ไปเลย
ใส่เลยนะ
ตอนนี้ก็ตอกไข่เลยค่ะ
ตีไข่นะ
ตีเหมือนเราทำไข่เจียวเลยโทษนะคะ เริ่มร้อนก็เลยปิดไฟไว้ <laughs> น่าจะต้องใส่ โอเค
เป็นฟองช่างมันใช่ไหมครับ
เป็นฟองไม่เป็นไรค่ะขอให้ละเอียดเพราะเดี๋ยวก่อนทอดเราจะกรองหนึ่งรอบ ในกรุงเทพตลาดน่าจะกินค่ะ
เอาจริงๆนะตอนนี้ทุกที่เหมือนกันหมดครับ
เหรอ
เรื่องอะไร
ต้องปรับตัว
แต่ต้องหา product ใหม่ๆไปเล่นนะถึงจะเอาเงินกระเป๋าก็ได้
ค่ะต้องปรับตัวเหมือนที่ร้านก็เหมือนกันถ้าอยู่หน้าร้านอย่างเดียวตอนนี้ก็ไม่ได้ต้องมีบริการส่งต้องเสริมหลายอย่างพอลูกค้าติดเท่านั้นแหละ
มันจะอยู่เลยใช่ไหมฮะ
ค่ะเอาไม่ทัน ไม่ทันเลย
โอเค ซูชิที่บ้านผมนะฮะเขาเขาเขาขายดีมากแต่นะฮะเขาเอาแต่กำไรเขาจะทำแต่หน้าทูน่าสลัดหน้าอะไรง่ายๆอ่ะแต่แซลมอนไม่ทำเลยทำห้าทีนี้เลิกแล้วจบ
อืม เหรอ เอาทำไมอ่ะ
แล้วเขาขายคำละยี่สิบบาท
โอ้
ห้าคำร้อยห้าคำร้อยห้าห้าแถมหนึ่งสี่แถมสอง
แพงอยู่นะ อืม หมายถึงว่าขายเป็นชุดเป็นชุดไปเลย
ใช่ครับให้เลือกได้เหมือนกันแต่เขาจะมีแต่หน้าเลือกอย่างหน้าสลัดหน้าสาหร่ายหน้าปูอัดตัวเดียวก็เป็นทุกทุกเมนูเป็นมายองเนสหมดเราก็เลยแบบ
อืมกำไรมันเยอะไงใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
กำไรมันเยอะแต่ว่าถ้าหน้าน้อยมันก็
สุดท้ายสุดท้ายตาย
ถ้าสมมุติว่ามีคู่แข่ง ถ้ามีคู่แข่งแล้วเขาดีกว่าร้านนั้นก็อาจจะ drop ไปก็ได้เพราะว่าคนถ้าเป็นซูชิอ่ะคนจะชอบที่เลือก
ใช่ครับ ใช่ฮะ
มีให้เลือก ลองได้เลย
ลองไปนะ
ที่เพื่อนชวนไปขายอะไรนะซอยละลายซับอะไรพวกนั้นนะคะ
อืม
ค่าที่สองพันเลยนะเพราะว่าแพง ต้องไปเช้าแล้วก็ไปไม่ไหวเพราะว่างานมันคนละแบบกัน
โอ้ถ้าไปขายบ้านผมนะทำแต่ตายโลกแตกวันละหมื่นกว่าบาทสบายๆที่บ้านผมตลาดติดตลาดเลยนะฮะแล้วคนเยอะมากแล้วซูชิไม่มีขายเลย ลองดูไหมครับปกติไปได้อาทิตย์ละวันเดียว
เหรอที่ตลาดอะไร
ตลาดบางทองครับ
ตลาดกลาง
คนเยอะมาก
กลางคืนหรือกลางวันคะ
กลางวันฮะแต่ว่าตลาดผมมาสิบโมงก็เลิกแล้ว
กี่โมงถึงกี่โมง
สิบเช้าสี่ห้าคนเดินแล้วตีสี่ตีสี่คนเดินแล้ว
แล้วค่าที่เท่าไหร่
ถ้าที่ของผมที่ผมมันห้าเมตรนะครับติดเซเว่นเลยแล้วก็หน้าตลาดเลยของผมค่าที่ผมวันละแปดร้อย
อืม ก็ถือว่าไม่แพง
ห้าเมตร
อ้อมไปขายโรงพยาบาลแล้วค่าที่วันละพัน
ใช่ไหมฮะ
ในโรงพยาบาลไปตั้งแต่ตีสาม
แต่แต่ของผมมันเป็นตลาดที่ไม่มีคนงานเป็นเป็น เป็นการเนี่ยไม่ใช่ออฟฟิศฮะแม่แม่บ้านเลย
ออฟฟิศอืม เหรอ
เขาซื้อให้ลูกให้หลานแบบโหไอ้นี่ถ้าไปอะโลกแตกครับ
อืม โลกแตกลองดูเลยค่ะ
แต่ถ้าทำดีนะถ้าทำดีนะทำไม่ดีผมโดนเสิร์ฟเนี่ยนะฮะ
ลองดูลองดู แล้วแล้วลูกค้าขายอะไรอยู่อะคะ
ผมขายข้าวแกงครับ
อืมแล้ว
ก็ขายดีดีมาก
เราจะปั้นทันไหมเนี่ย
ไม่ผมอยากจะได้เพิ่มสักวันละวันละวันละร้อยกล่องห้าสิบกล่องพอแล้วเป็นส่วนเพิ่ม
อ๋อใช่ใช่ทำเป็นกล่อง ทำเป็นกล่องไปวาง
ได้สักเป็นเงินเก็บผมสักวันละพันวันละสองพันผมพอแล้วนี่เห็นไหมฮะ
ค่ะ
เอาเงินเข้าบัญชีไว้อย่างเงี้ยกะไว้วางเลยสิบกล่องยี่สิบกล่องอย่างเงี้ย
ใช่ เหมือนที่ร้านเดี๋ยวนี้เป็นเซตก็ขายดีนะ
ใช่ไหม
ลูกค้าขี้เกียจเลือก จริงค่ะ เพราะว่าแบบเทคเอาเบบางคนรีบๆแบบแบบอย่างเช่นแฟน อ่าแฟนใช้มาซื้ออย่างเงี้ย เป็นผู้ชายเนาะว่าไม่รู้จะเอาหน้าอะไรถ้าเป็นกล่องเขาก็หยิบหยิบหยิบแล้วก็เดินอ่าแบบนี้มันก็จะง่าย
เออเออเออ เออเออ เขาขายแม้แต่เขาขายยังเยอะนะฮะข้าวหน้าข้าวด้งอะฮะ
ค่ะ
เยอะมาก
ใช่ไหม
ใช่ไปหยิบเลย
เนี่ยข้าวด้งเมนูของอ้อมก็ประมาณ ชามละแปดสิบชามละร้อย
เออเออเนี่ยเนี่ยน่าน่าขายมาก ข้าวหน้าข้าวด้งหน้าแซลมอนนะหน้าปลาดิบนะ
เขาขายกันเท่าไหร่คะที่โน่นสองร้อยตรงนั้นร้อย
เอาไม่ไม่เขาเขาทำบางมากครับส่วนใหญ่เขาขายขายแค่ห้าสิบบาท
ขายไม่แพงอ๋อขายไม่แพงแต่ก็ชามเล็กไหมคะ
นิดเดียวฮะแต่ว่าหน้าเขาไม่ใช่หน้าอย่างนี้ฮะส่วนใหญ่ก็อย่างข้าวด้งอย่างหน้าสลัดปูอัดเลย
อุ้ย
นึกออกไหมฮะ
แต่ก็มีคนกินใช่ไหม
ก็แรกๆตอนหลังก็ง่อยกินนึกออกไหมฮะคนมากินเขาก็รู้นะไม่ใช่เขาโง่
รู้รู้เพราะว่าผู้บริโภคนะคะ
แรกๆเขาอาจจะลองนึกออกไหมฮะ
ของเรานี่แหละเราชอบของอร่อย อันนี้คือกระทะเทฟลอนนะคะใส่น้ำมันพืชไปแล้วก็เกลือ
อืมไม่ติดกระทะเนาะ
ไม่ จริงๆมันมีกระทะถึงบอกของว่า กระทะอันเนี้ย
เออใช้แก๊สตรงนี้ก็ก็ work ดีนะ
มันจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นเก่าคือว่าความดีของเขาคือ curve มันไม่สูงแต่อันเนี้ย
อืม
curve มันจะสูงหน่อยเวลาทอดไปบางทีนักเรียนจะทำแตก
อืม
แต่ก็ลองได้เพราะว่าไม่เป็นไร หรือจะใช้อันนี้ก็ได้
อันเนี้ยฮะผมอยากนะเพราะผมว่าซื้อก็ซื้อก็ได้ได้แต่แบบนี้
เวลาทำเทลงไปนะคะบางๆ
ขออาหารใหม่ๆฮะ
จะเทอยู่แบบนี้ประมาณสี่รอบแล้วค่อยๆพับค่ะ ก็ลอง
ใช้ไฟอ่อนเลย
ใช่ค่ะไฟอ่อนๆเท
อันนี้ทำเก็บได้กี่วันฮะ
เป็นเดือนค่ะแช่ฟรีซไว้
ออกเข้าฟรีซได้
ได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าไม่ทำล่ะซื้อสำเร็จได้เลยของทุกอย่างมาแบบ frozen แช่แข็งได้ทั้งหมด อายุงานเป็นปีๆค่ะ
อาหารราคามันจะถูกกว่าเยอะไหมฮะ
ถูกกว่าเยอะไหมจริงๆแล้วอันเนี้ยว่าด้วยเรื่องคุณภาพดีกว่าคุณภาพตรงที่ว่าไข่หวานที่เราทำเองเป็นไข่สดแต่ไข่หวานที่ซื้อสำเร็จเป็นไข่ครึ่งหนึ่งแป้งครึ่งหนึ่ง
อ๋ออ๋อโอเคเข้าใจ
ค่ะก็จะเป็นแบบนั้นแต่ถ้าอันนี้เราม้วนสดแล้วสามสี่วันม้วนทีก็ได้นะคะไม่เป็นไร
โอ้ถ้าไข่หวานของเขามันจะมีแป้งคน
แป้งแป้งเยอะเลย
มันถึงได้เป็นก้อนง่ายๆใช่ไหม
ใช่ แต่ถ้าเป็นแบบนี้เราจะไปเจอเฉพาะในร้านญี่ปุ่นที่เขาแบบทำเอง
อ่าอ่าอ่า
จะเป็นเชฟทำอะไรใช่
อันนี้จะได้ไข่จริงๆใช่ไหมฮะ
แต่ถ้าส่วนใหญ่นักเรียนบางทีเขาไปขายตามต่างจังหวัดอะที่แหล่งวัตถุดิบอะค่อนข้างที่จะสั่นค่ะกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ทำเองต้องประหยัดได้เยอะ และที่สำคัญตรงนี้มันจะแตกต่าง
เขาทำเขาใส่ฟรีซเก็บไว้เป็นเดือนใช่ไหมฮะ
ได้ ยังคิดกับแฟนอยู่เลยว่าอยากลองไปขายตลาดเช้าเหมือนเหมือนร้านพี่ยาคนลุมอย่างเงี้ยที่เขาบอกว่าถ้าไปหาคนแต่แถวเนี้ยตลาดเช้าคนมันน้อย ตลาดเย็นอะถึงได้ แต่ก่อนลูกสาวอยู่นี่นะคะแล้วก็พี่สาวเป็นพยาบาลอยู่โรงพยาบาลเนี่ยเขาก็แนะนำเราไปขายที่พระนั่งเกล้ากลุ่มแพทย์กลุ่มอะไรขายดีมากแต่ว่าไปไม่ไหวไปตั้งแต่ตีสามอะค่ะ
อ๋ออ๋อ อืมอืม
ยังไม่เที่ยงก็หมดละ
ก็น่าไปเนอะ
น่าไปอยู่ค่ะ แต่มันหลายๆอย่างพองานมันเยอะขึ้นมันก็ไปไม่ได้
จริง
อย่างค่าที่แปดร้อยในเมืองเขาก็ว่าไม่ไม่แพงเนาะห้าเมตร
ไม่แพง แต่เดี๋ยวนี้มันมันวัดกันที่ยอดขายนะครับใช่ถ้าบางที่บอกค่าที่สองร้อยสามร้อยอย่าไปนะฮะยอดขายมันไม่ได้อ่ะ
ใช่ไหมคะ <laughs> ใช่เราก็ไม่เอาเนาะแบบนั้น
จริงไหมฮะของดีไม่มีถูกหรอกครับ
ใช่ถูกต้อง อันนี้คือได้แบบนี้นะคะได้แบบนี้คือสังเกตตรงที่ว่าขอบเซ็ตตัว
อ่าอ่าอ่า
บริเวณนี้ไม่ต้องสุกแห้งคราวนี้เราก็จะใช้พายซิลิโคนค่อยๆงัด แล้วก็พับ พับไปข้างหน้า
ขอแค่ครับไม่ต้องเป็นรูปทรงมันก็ได้พอได้
ค่ะพับแบบนี้แล้วก็กด
แต่อย่าให้ขาดแล้วกันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะอย่าค่ะพับใจเย็นๆแล้วก็ใส่ นับสักประมาณสิบวินาที เสร็จแล้วเราก็งัดไปต่อ อย่างที่บอกว่าอันนี้ curve มันจะสวยหน่อยนึงแต่เราต้องค่อยๆใจเย็นๆอันนี้มันจะ
อืมอ่ามันจะลำบากกว่านั้นใช่ไหมฮะ
smooth มันจะนี้ นะคะ แล้วก็กด
แต่ถ้ามันอยู่ตัวแล้วก็ได้อยู่
ใช่ การที่เราใส่แป้งนิดหน่อยเพื่อให้เขาเกาะตัวกันอ่าลอง ไปข้างหน้าเลย ตลาดจอมทอง
คนเยอะนะมันปัญหาไม่เยอะเยอะน้อยไม่สำคัญปัญหาคือกำลังซื้อกำลังซื้อมันได้อะ
ค่ะ ที่นี่ก็กำลังซื้อได้นะแต่ว่ามันเป็นตลาดที่วายไว
เออเร็วมากผมเคยมาแล้วมัน
วายไว
อันนี้นะปลายที่ไหนครับ
ไปก็คือพับม้วนไปเลยก็ได้ค่ะ พับปุ๊บ แล้วก็ดึงกลับมาใช่
ปิดไปเลย
โอเคเสร็จแล้วก็ดึงกลับมาที่เดิม จากนั้นเติมน้ำมันพืชเหมือนเดิมค่ะ
ไม่ต้องเยอะนะ
ต้องเยอะแล้วก็ทาทาแล้วก็เทไข่บางๆให้เต็มบริเวณว่าง แล้วก็ม้วนไปเรื่อยๆ ตลาดจอมทองเขตจอมทอง แต่ก่อนเราก็อยู่แถวศรีนครินทร์
อืมไม่ใช่อยู่ฝั่งธนใช่ไหมฮะ
ไม่ ของทนเคยไปขายในไอคอนสยามก็ไปไม่ไหวค่ะ ตรงโลตัสพรีเวย์
เออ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 เอาไปด้วยเหรอฮะ
ไปค่ะ ไปเมื่อช่วงสงกรานต์ปีที่แล้ว เขาเชิญให้ไปขายโลตัสพรีเวย์ก็คนมีตังค์นะแต่ไปไม่ไหวค่ะ
มีฮะ
พอต้องไปตั้งแต่ตีสี่ตีห้า จ้างลูกน้องก็ไม่คุ้ม
ใช่ไหม เขาเก็บ จี พี ป่ะฮะหรือเก็บแค่ที่
เก็บค่ะ
เก็บแค่ จี พี ใช่ไหม
จี พี ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โอเคเลย
จี พี ไม่ไหวครับทำเมื่อไหร่ให้เขาหมด
ใช่
ครับอีกเนี่ยฮะ
ทับทับไปเลย ถ้าบ้านอยู่แถวนั้นก็น่าไป มันขายดีอะกำลังซื้อมี
ดีไหม เหรอ ผมเคยไปดูฝั่งฝั่งฝั่งไอคอนข้างข้างหลังอ่ะที่มันขายอาหารน่ะ
ค่ะ
แล้วก็
ตรงติดแม่น้ำ
ทีแรกว่าจะไปไม่ไม่เอาดีกว่าหาเรื่องใส่ตัว
ใช่ค่ะถ้าถ้าอยู่ตัวแล้วแล้วเดี๋ยวไปอ่ะเดี๋ยวมันจะเหนื่อยเกิน
พอขายที่บ้านแล้วไม่ไม่อยากเสียค่าที่แล้วอ่ะ
ค่ะ จริงนะบางทีถ้าเอาเท่าที่ไหวอะ work กว่า
ใช่ไหม
เคยลองแล้วทุกอย่าง ถ้าอันไหนเหมาะกับเราเดี๋ยวมันมาเอง
จริงเนาะ
ใช่ค่ะ ก็เจอกับตัวแล้ว
อันเนี้ยเหมาะกับผม ผมทำทำได้ทำได้
ถ้า ทำง่าย
มามามาสามารถสามารถสามารถ โอเค สรุปว่าไข่หกใบก็จะได้ประมาณหนึ่งพับใช่ไหมฮะ
ๆค่ะ
ถูกไหม
หนึ่งแท่ง หกใบจะได้แค่หนึ่งแท่งแต่คราวนี้ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าทำไข่ทีละแผง
อืม
หนึ่งแผงมีสามสิบฟองตีคูณกันไปในสัดส่วนคราวนี้แหละเราก็สามารถ ทำแบบนี้สี่ชั้นเสร็จปุ๊บสี่ห้าชั้นยกออกเป็นหนึ่งแท่งแล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆแต่เวลาตวงเราต้องหาอะไรมาตวงอย่างเช่นว่าหนึ่งชั้นเราใส่ครึ่งเศษหนึ่งทับสองถ้วยตวงใช่ไหมเทลงไปแล้วก็เป็นหนึ่งชั้น
อืม
ทำแบบนี้สี่รอบก็ยกออก
อืม
ก็จะทำให้เราไม่ต้องมานั่งตีไข่ทีละหกฟองหกฟอง เติมได้ค่ะ
แล้วใครเข้าไปก่อน มีมีเจ้าใหม่เจ้าใหม่ไหมที่เขาขายแล้วแป้งน้อยๆอะฮะมียี่ห้อไหมฮะไม่มี
มีแต่ราคาสูง
อ๋อ
ไข่ไข่เขาจะเรียกว่าไข่ไข่ม้วนแท้กับไข่ม้วนธรรมดา
อ๋อ
ถ้าแท้แบบนี้ลูกค้าจะไปเจอราคาร้อยสามสิบถึงร้อยห้าสิบ ตอนนี้ถ้าเราเทียบแบบนั้นก็คือถ้าเราทำเองถูกกว่า
อืมอืม เราทำเองไม่ถึงร้อย
ใช่ค่ะ ไข่หกฟองก็ไม่กี่บาท ถ้าตีฟองละห้าก็สามสิบห้าหกสามสิบเบอร์หนึ่งก็ใช้ได้ค่ะเบอร์ศูนย์เบอร์หนึ่ง
เราต้องให้มันแห้งเลยใช่ไหมฮะ โอเค
ให้มันเซ็ตตัวแค่ขอบขอบหมายถึงว่าตรงนี้แต่บริเวณนี้ไม่ต้องสุกแห้ง
อ๋อโอเค
คราวนี้ถ้าเกิดว่าไฟเราโดนคันเราก็อย่างนี้นะอังค่ะอังขอบนี่ค่ะ
อ๋ออ๋อเข้าใจ อ๋อเห็นแล้ว
ค่ะ
ให้ขอบมันเช็ดตัวใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ข้าวแกง ข้าวแกงป้าติ๋ม
อืมประมาณนั้น
ฝั่ง
แต่ลูกค้าผมติดผมแล้วไงคือขายอะไรก็ได้นะฮะ ขอให้อร่อยอย่างเดียวจบ
ใช่ ใช่ที่นี่เป็นเหมือนกัน
แต่ แต่อย่าให้อย่าให้ไม่อร่อยนะครับถ้าไม่อร่อยจบเลยนะหนเดียว
อย่าให้เสียชื่อพอ อย่าให้เสียชื่อก็พอจับอะไรมาขายขายได้หมดที่นี่ขอทำให้ทันขอให้ทำให้ทัน ตอนนี้ลูกค้าก็กำลังติดเฟรนช์ฟราย
ใช่ไหม
แค่เฟรนช์ฟรายยังกินนะ
งงอ่ะ
ขอแค่ว่า ขอแค่เป็นเรา เพราะเราจะ
เขาเขาเชื่อถือ
ลูกค้าจะรู้อยู่แล้วว่าเราไม่หลอกลวงอยู่แล้วถ้าว่าอร่อยคืออร่อย ถ้าไม่อร่อยหนูไม่ขาย ทำแล้วลูก
เออจริงๆบางทีบางทีก็บอกเขาตรงๆว่าอันนี้ผมรับมาขายนะครับแต่เจ้านี้เขาอร่อย ลูกค้าก็รับนะ อันนี้ถือว่ามันไม่สุกแล้วผมเร็วไปนะ
อ่า ไม่ค่ะไม่เร็วคือเวลาเราดูสุกเดี๋ยวเราก็จะมาเช็คอยู่ดีว่าต้องคอยพลิกสลับไปมา
อ๋อเราตั้งให้มันสุกได้อีกทีอ๋อเข้าใจแล้วครับ
ใช่
อันนี้ก็คือเราทำได้อีกชั้นหนึ่งถูกไหมฮะ อ๋อนึกออก
ตอนนี้เราก็ดึง ตอนนี้เรามาสังเกตไข่ในถ้วยของเราค่ะว่า มีเยอะหรือมีน้อยถ้าปริมาณนี้อาจจะไม่เพียงพอกับบริเวณที่เหลือเพราะฉะนั้นเราต้องขยับ
อ่า ครับ คืออ๋อให้เหลือเพิ่มอีกอ่าฮะอ่าฮะ
ใช่ แล้วเราก็ค่อยเทลงไป แบบนี้
แล้วก็อีกให้ให้ขอบมันไปถูกไหมฮะ
ใช่ เหมือนเดิม
แต่จริงๆเราก็ใส่แป้งเหมือนกันเพราะนั้นจริงๆเขาก็ใส่แป้งเขาก็ใส่เยอะใช่ไหมฮะ
ใส่เยอะอย่างเราใส่แค่สองช้อนใช่ไหมคะแต่อย่างเขาสมมุติว่าไข่ปริมาณร้อยกรัมเขาอาจจะใส่แป้งไปประมาณสี่สิบกรัมละอะไร
อ่าอ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจ ก็รสชาติจริงมันก็จะเป็นแป้งนี่เลยครับ
แป้ง แล้วความหวานก็จะหวาน
อ๋อใช้น้ำตาลช่วย
ใช่ค่ะน้ำตาลมันจะเยอะ ทำข้าวแกงก็ทำอาหารคล่องอยู่แล้วค่ะ
ครับ
ผักทอดแต่ก่อนเริ่มก็ขายก๋วยเตี๋ยวในโรงงานแต่เหนื่อยมากเลย
เหนื่อยครับเหนื่อย
เหนื่อยแล้วไม่ได้อะไรด้วยสิ
ใช่ใช่คู่แข่งมันเยอะมันทำให้เราทำราคาไม่ได้ ตกไปดูนั่นไม่สุด
อันนี้คือเสร็จแล้ว
อืม
ยังไงข้างในก็สุกเพราะว่า
เราทำทีละชั้นอ่า
เราใช่ค่ะคราวนี้สมมติว่าขอบตรงนี้มันยังไม่เซ็ตตัวแล้วก็คอยเอาอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ให้เซ็ตตัวสุก ให้เยิ้มแล้วก็แค่เอาออก
ทำน้ำมันไหลมา
ไข่ที่เราทำเองแน่นอนค่ะยังไงก็อร่อยกว่าท้องตลาดทั่วไป
เอออ่าใช่ครับ
เสร็จแล้วปุ๊บเราก็เอาออกมาพักไว้ก่อน
อืม
เราก็จะได้แล้วไข่ม้วน
ใส่น้
เสร็จแล้วค่ะเนี่ย
ำมันเป็นอะไรบ้าง
<laughs> เขาทำได้ค่ะทำได้ แล้วก็คว่ำ จะล้างมือตรงนี้ได้
ไม่เป็นฮะ
ขั้นตอนต่อไปก็คือปั้นข้าวจริงๆซูชิไม่ได้มีขั้นตอนอะไรซับซ้อนหุงข้าวปั้นข้าวใส่หน้าแค่นี้
ลงทุนรอบแรกเยอะไหมครับ
วัตถุดิบพันเดียวก็ทำได้แล้ว
อ๋อ
พันหนึ่งจะขายได้ประมาณสองพันห้าเกือบสามพัน ถ้าเฉพาะวัตถุดิบนะคะเพราะว่าอย่างที่สังเกตอุปกรณ์เครื่องครัวเราทั้งนั้นเลยเราไม่ต้องไปซื้อหลักๆก็มีเสือม้วนข้าวถ้วยตวงแล้วก็แหลกม้วนถุงมืออะไรพวกนี้เฉยๆ แล้ววัตถุดิบก็ไม่กี่อย่าง ต่อไปเรามาดูตรงนี้ อย่างที่อ้อมแนะนำไปตอนแรกใช่ไหมคะว่าพอข้าวเราสุกแล้วระอุแล้วค่ะไม่ต้องดึงปลั๊ก
ครับ ทิ้งไว้สิบห้านาทีอ่ะฮะ
สิบถึงสิบห้า นาทีทำอย่างอื่นอยู่ไม่เกิน
ทิ้งไว้เฉยๆอ่ะฮะ
สามสิบ นาทีก็ได้นะเสร็จปุ๊บเราก็จะมานำน้ำส้มซูชิที่เราปรุงไว้เรียบร้อยมาราด
โอเค มาใส่อ่ะฮะ
ราดก็ตามอัตราส่วนเหมือนเดิม
ในตัวนี้เราใช้ข้าวกี่ถ้วยครับ
สี่ถ้วย
สี่ถ้วยนะสี่ถ้วยจะใช้น้ำน้ำเปล่าด้วยครับน้ำเปล่าด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะน้ำเปล่านั่นคือน้ำที่ใช้หุงแต่น้ำนี้ก็คือน้ำปรุงข้าวเราจะมาดูอัตราส่วนที่สาม
อ๋อ โอ้เมื่อกี้เราใส่ตรงนี้สองส่วนโอเคเข้าใจแล้วครับ
อ่าใช่หนึ่งหุงหุงไปแล้วสุกปุ๊บค่อยมาใส่ตรงนี้
โอเคโอเค
อ่าตรงนี้คือตรงที่เราปรุงไว้ในหม้อ
โอเค
คราวนี้มาดูตรงนี้ค่ะถ้วยนี้คือถ้วยตวงประเภทของแห้งเพราะฉะนั้นแล้วเขาจะต่างจากของเหลวต่างจากของเหลวยังไงตรงที่ว่าของเหลวเห็นไหมคะมีสเกลบอก
อ่าอ่า
อ่าแต่จำเป็นตรงที่ถ้วยไหนตวงข้าวต้องถ้วยเดิมตวงน้ำแล้วก็น้ำปรุง
ต้นน้ำแล้วก็ตัวอ๋อ
ทั้งสามอัตราส่วนค่ะถึงจะได้เท่ากัน
คุณอ้อมใช้ที่ศูนย์จุดแปดเนาะ
ศูนย์จุดแปด บางคนไม่เข้าใจอ้อมก็เลยมีภาพให้ดูถ้าเป็นสูตรอื่นเขาทำยังไงลองถามนักเรียนแล้วบางคนเขาลองทำเองบ้างก็มีเขาบอกว่าหนูก็ทำราดไปก่อนแล้วก็ชิมราดไปแล้วก็ชิมจนกว่าจะพึงพอใจ
โอ้
แต่ถ้าเราใช้การคำนวณใช่ไหมคะมันเลยตกเศษเฉยๆ
มันจะจบ อือฮะ
และตรงนี้ไม่ต้องกังวลให้เราวนดูที่ภาพอ่าหนึ่งก็ง่ายๆใช่ไหมคะเพราะว่ามันเต็มขอบเนาะแต่ถ้า
อืมอืมอืม
ศูนย์จุดแปด ก็มาเทียบกับใกล้เคียงก็ได้
ลงมาหน่อยอ่าประมาณเอา
ใส่มาตรงนี้ อ่าประมาณเอาเหมือนเราทำอาหารอะกะกะเอาแต่ต้องเป็นการกะที่มี
อ่าอ่า อ่ากะกะ มีเหตุผลอ่า
ใช่มีเหตุผลแล้วก็ ควบคู่กันไป
เราต้องขยี้ข้าวก่อนนะเนี่ย
ไม่ค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
คราวนี้
อันนี้คือเอ่อ ศูนย์จุดแปด
อันนี้คือ ศูนย์จุดแปดเดี๋ยว
ก็จะค่อนถ้วยมาหน่อยถูกไหมครับ
เกือบจะเต็มถ้วยแต่ไม่เต็ม
เก็บเต็มใช่ครับ
อ่ะคุณลูกค้าจับราดเลย รินให้ทั่วนะคะทางไหนก็ได้
ได้ ได้ทั้งถ้วยเลยครับ
วนให้ทั่วๆเลยทั่วๆนะค่อยๆริน เราจะซุยข้าวในหม้อไปเลย โอเค เสร็จปุ๊บให้เราทำแบบนี้ก่อน ทำไมต้องไม่เอาข้าวออกมาแล้วมาคนข้างนอกเพราะว่ามันจะได้ไม่โดนสัมผัสหลายรอบและทำแบบนี้มันทั่วถึงกว่าแบ่งเป็นสี่ส่วนปุ๊บให้คุณลูกค้าค่ะคนไปในทางเดียวกัน
อืม
วนไปในทิศทางเดียวกันจนกว่าจะทั่วหม้อพอวนเสร็จปุ๊บตักออกข้างนอกห้ามพักในหม้อเด็ดขาด ถ้าเราคิดว่าทั่วแล้วนะคะค่อยตักออกมาตรงนี้ เหลี่ยให้คลายความร้อน
ในทางเดียวกันนะครับ
ค่ะในทางเดียวกัน
เม็ดข้าวจะไม่หัก
ถ้าถ้านึกภาพเวลาเราวนไปมาเดี๋ยวข้าวจะเละแล้วก็หัก
พอดีหม้อตัวนี้ไม่ใช่เทฟลอนถ้าเป็นเทฟลอนจะง่ายกว่าใช่ไหมครับ
ถ้าเทฟลอนดีเลยคือร่อนไม่ติด แต่ มันจะแพง
อ๋อเข้าใจ
อ่าราคามันจะสูงหน่อย
แต่นี้ของจีนมันก็มาไม่แพงนะครับ
ใช่ไหมคะ
สามร้อยกว่าบาท
อ่าใช่ใช่เคยมีอยู่ใบนึง
ที่สีส้มๆนะครับ ก็สามร้อยกว่าบาทก็โอเคนะผมว่ามันอาจจะเป็นเทปลอนอย่างบางๆแต่เราก็ไม่ได้ใช้
ใช่ไหม
หักโหมอะไรอ่ะ
ลองดูค่ะ
เอาโอเคครับพอพูดแล้วตัดออกเลยตักใส่ถาดนะฮะ
ตักออกเลยเลย ค่ะใส่ถาดเลย
ตักด้วยนี่เลยฮะ
ใช่ค่ะตักแล้วก็เกลี่ย เกลี่ยให้คลายความร้อน ถ้าเป็นหม้อเทฟลอนมันจะนุ่มเลย มีตรงที่ว่าไม่ติด
จะตักง่ายเลย
ค่ะไม่ติดง่าย เคยสั่งมาใน ติ๊กต็อก ค่ะใบ เอามาไว้หุงข้าว ข้าวข้าวผัดกระเทียมให้ลูกค้า อย่างนี้ก็ต้องตื่นตอนดึกเลยสิคะใช่ไหม
โอ้ผมตื่นตีหนึ่ง
โอ้ตีหนึ่ง
แล้วผมจะไม่เตรียมอะไรเพราะตลาดที่ผมอยู่แต่มันมีสำเร็จรูปแล้วซื้อจับจับมาบวกเลย
อืมอ๋อดีไม่ต้องไปตลาดไกล
ไม่งั้นเราตายเลยครับถ้าเรามานั่งบวกทีละอย่าง
เนาะ นึกว่าจะแบบโอ้มาตลาดไทยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ <laughs> มันมีลูกค้าคนหนึ่งของเราอะค่ะเขาขายอยู่ตลาดนัดเรือบินแต่เขาอะมาเอา
ไม่ไหวครับ เอาเรือบินโอ้โหแล้ว
มามาเอาผลไม้ที่นี่ตลาดไทยทุกวัน
ไม่ไหวนะค่าน้ำมันถึงตาย
ใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวนี้แม้แต่ตลาดก็ไม่เดินทางค่ะ ให้เขามาส่งอะไรบริการส่งเราสั่งอย่างเดียวแม้แต่แมคโครก็ไม่ไป
แล้วโคถ้าโวลุ่มสั่งสามพันก็ส่งนะครับ
โอ้ที่นี่พันเดียวห้าร้อยยังส่งเลยค่ะ
เหรอ เราเกลี่ยให้มันแตกใช่ไหมฮะ
ค่ะเกลี่ยให้ให้มันคลายความร้อน เกลี่ยเพื่อให้อุณหภูมิข้าวเราลดลง เกลี่ยให้อุณหภูมิข้าวลดลงถ้าเป็นทฤษฎีตัวนี้เขาจะเรียกว่าการดูดซึมดูดซึมก็คือน้ำกับข้าวเซ็ตตัวเข้าหากัน
โอเค
พักให้คลายความร้อน ปล่อยไว้เลยค่ะ ต่อมา ต่อมาทำอะไร เสื่อม้วนซูชิเราจะทำการม้วนก่อนแต่จะเอาแรปมาซีลก่อน ซีลเพื่อไม่ให้ข้าวติดค่ะแต่ก่อนที่จะซีลเราห้ามซีลแนวที่เราม้วนได้เพราะอะไรมันจะหลุดเพราะฉะนั้นให้คุณลูกค้าหยิบแนวตั้งแบบนี้ วางเสื่อให้อยู่แนวตั้งตรงจากนั้นเราก็หุ้มไปเลย หุ้มแบบนี้ แล้วก็จับไว้ เสร็จปุ๊บก็หมุนนับหนึ่ง สอง และสามประมาณสามรอบค่ะ แล้วตัดเป็น